สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบภาษากาย คือสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ 100% เพราะมันแสดงออกถึงตัวตน ความมั่นใจ และพลังภายในของเราโดยตรง โดยไม่ต้องเอ่ยคำใดๆ และสองสิ่งพื้นฐานที่สุดที่ทุกคนทำทุกวันก็คือการยืนและการเดิน คือหัวใจของเสน่ห์ที่หลายคนมองข้าม ในบทความนี้ ดิฉันจะพาคุณไปรู้จักกับพลังของภาษากายที่เงียบ แต่เปล่งพลังจากแค่การยืนและการเดิน ที่จะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ อยากรู้จักและอดเหลียวมองไม่ได้ค่ะ ข้อ 1 การยืน จุดเริ่มต้นของบุคลิกภาพที่สง่า การยืนอย่างมั่นคงเท่ากับจิตใจที่มั่นคงนะคะ ท่ายืนที่ดีไม่ได้ต้องการความเป๊ะ แต่ต้องการความมั่นคง ท่าทางที่บอกว่าฉันรู้ว่าฉันคือใคร โดยไม่ต้องโอ้อวด ยืนหลังตรง แต่ไม่เกร็งนะคะ แสดงถึงความมั่นใจค่ะ ไหล่ผ่อนคลาย ไม่ห่อ ไม่ยกสูง แสดงถึงความเปิดกว้างค่ะ เท้าอยู่ในแนวเดียวกับไหล่ แบ่งน้ำหนักให้สมดุลกันนะคะ ศีรษะตรง คางขนานกับพื้น ไม่ยก ไม่ก้มค่ะ การยืนแบบนี้ แม้จะอยู่เฉยๆ ในลิฟต์ รอคิว หรือตอนอยู่บนเวที ก็ทำให้คนอยากหันมาสนใจโดยไม่รู้ตัวค่ะ และต่อไปนี้คือภาษากายแบบเปิดนะคะ ภาษากายแบบเปิดคือเสน่ห์อย่างแท้จริงค่ะ อย่ากอดอก เพราะมันคือท่าของคนตั้งป้อมค่ะ อย่าเอามือไขว้หลังจนแน่น เพราะมันดูเป็นการปิดบังค่ะ หากคุณเป็นคนชอบล้วงกระเป๋า ควรล้วงมือเดียวค่ะ แล้วอีกมือเปิดโล่งไว้นะคะ ท่าทางเปิดแบบนี้เป็นการแสดงที่บอกว่าฉันปลอดภัย ฉันเปิดใจ ซึ่งทำให้คนอยากเข้าหาอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ข้อ 2 การเดิน คือจังหวะของความมั่นใจในตนเอง หลายคนไม่รู้ว่าแค่การเดินผ่านใครบางคน ก็สามารถสร้างความประทับใจแรกได้เลย เพราะการเดินคือภาพสะท้อนของจิตใจณขนาดนั้น ถ้าคุณเร่งรีบจนเดินลากเท้า หรือลังเลจนชะงักทุกก้าว เสน่ห์ย่อมหายไปเลยนะคะ จังหวะของเสน่ห์เดินด้วยความตั้งใจค่ะ เดินในจังหวะที่มั่นคง ไม่เร็วหรือช้าจนเกินไป หลังตรงไม่ไถลไม่โยกตัวไปมา แขนแกว่งเล็กน้อยตามธรรมชาติ ไม่แกว่งจนเกินเหตุนะคะ อย่าเดินด้วยท่าทางที่เหมือนหลบสายตาโลก เพราะคนจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้ใครเขาหานั่นเองค่ะ และต่อไปนี้คือจุดเด่นของคนที่เดินแล้วน่ามองค่ะ การสบตาระหว่างเดินกับคนรอบข้างแบบพอดีค่ะ รอยยิ้มเล็กๆ เมื่อผ่านใคร แม้เราจะไม่รู้จักก็ตาม ไม่มองมือถือ หรือก้มหน้าเดิน เพราะแสดงถึงการปิดตัวเองค่ะ ข้อ 3 การยืนและเดินอย่างคนมีพลังภายใน โดยไม่ต้องพูดค่ะ คนที่เดินผ่านเราแล้วทำให้เราหันมอง ไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีเสมอไป แต่เพราะพวกเขามีพลังบางอย่างที่เปล่งออกมาจากท่าทาง ธรรมดาธรรมดา นั่นคือพลังจากภายในที่ส่งผ่านภายนอก ยกตัวอย่างที่คุณอาจเคยพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ หญิงสาวเดินเข้ามาในห้องสัมภาษณ์ด้วยหลังตรง สบตา ยิ้มเบาๆ ชายหนุ่มยืนคุยในกลุ่มอย่างไม่เกรง แม้ไม่ได้พูดอะไรเลย คนที่เดินเข้ามาในห้องประชุมแบบสงบ แต่น่าเกรงใจ เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่การพยายามแสดงค่ะ แต่คือการอยู่กับตัวเองอย่างมั่นใจนะคะ ข้อ 4 ฝึกภาษากายอย่างง่ายๆ 5 นาทีต่อวันก็เปลี่ยนตัวเองได้แล้วค่ะ และต่อไปนี้เป็นวิธีฝึกการยืนค่ะ ยืนหน้ากระจก 3 นาที มองดูว่าไหล่เท่ากันไหม หายใจลึกๆ แล้วผ่อนคลายหัวไหล่ และขยับเท้าให้อยู่ในระนาบเดียวกับสะโพก แล้วยืนเงียบๆ อย่างมั่นคงค่ะ และต่อไปนี้คือวิธีฝึกการเดินค่ะ เดินช้าๆ หน้ากระจก 2-3 นาที สังเกตจังหวะแขน แกว่งน้อยๆ อย่างเป็นธรรมชาติ มองตรงไม่มองพื้น ลองเดินผ่านใคร แล้วสบตา ยิ้มบางๆ แล้วเดินต่อค่ะ เพียงเท่านี้คนที่เคยมองข้ามคุณอาจเริ่มหันมามองคุณ โดยไม่รู้ตัวค่ะ และข้อที่ 5 ยืนและเดินในแต่ละสถานการณ์ใช้อย่างไรให้ได้ผล เริ่มจากในที่ทำงานนะคะ ยืนคุยกับเพื่อนร่วมงานอย่างเปิดไหล่สบตา เดินเข้าห้องประชุมอย่างสงบนิ่ง ไม่รีบ ไม่ชะลอ ใช้ภาษากายเพื่อแสดงความพร้อมมากกว่าคำพูดว่าฉันทำได้ และภาษากายเมื่ออยู่ในวงสนทนาค่ะ ยืนโดยไม่หันตัวหลบ หรือหลีกหนีจากวง วางเท้าพอดีกับพื้นที่ ไม่ยืนแทรกจนดูน่าอึดอัด ใช้สายตาเชื่อมโยงกับทุกคน เพื่อให้รู้สึกว่าคุณฟังเขาอยู่ และในสถานการณ์ชีวิตรักหรือการออกเดทนะคะ เดินอย่างมีจังหวะ ไม่รีบร้อนแสดงถึงความใส่ใจค่ะ ยืนคุยด้วยสายตาอ่อนโยน ไม่กอดอก ไม่หลบตา อย่าลืมยิ้มแม้เพียงมุมปาก เพราะเสน่ห์เริ่มจากตรงนั้นค่ะ สรุปก็คือแค่ยืนและเดินก็เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นนางแบบ นายแบบ หรือนักพูดมืออาชีพ เพื่อจะดูดี แค่การยืนและการเดินด้วยบุคลิกภาพที่มั่นใจ เปิดใจและผ่อนคลาย ก็ทำให้คนอยากรู้จัก อยากเข้าหา และอยากฟังในสิ่งที่คุณพูดค่ะจำไว้นะคะว่าภาษากายไม่เคยโกหก และเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากความพยายามให้คนอื่นรัก แต่มาจากการรักตัวเองจนมันเปล่งออกมาโดยไม่ต้องพูดเลยค่ะ ฝากไว้หนึ่งอย่างนะคะ พัฒนาตัวเองถึงจะช้าแค่ไหนก็ยังดีกว่าไม่เริ่ม อย่ากดดันตัวเองให้เร็วเท่าคนอื่น เพราะทุกก้าวของคุณคือชัยชนะของตัวคุณเองค่ะ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจและแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ ดิฉัน Sumarlai COB รอัน สวัสดีค่ะ